Inspection fee issue. โย่วันนี้คือวันแดงเดือดที่อยู่ที่โคเปน Playhouse โคเปนเฮเกนตามมาสเปค เป็นเครื่องเล่นที่ชอบที่สุดแล้วมันที่สุดแล้วแค่เรารู้สึกว่าเราวับเวลาได้อะมันเหมือนอย่างนั้นเลยอะ เอ่อกี่ชั้นนะ อ่า แต่มันเป็นทางแบบ step ไปเรื่อยๆ พี่ว่าไม่น่าจะเมื่อยมาก ชีวิต Airbnb ห้องสวยๆ เดี๋ยวเจอกัน นี่แค่ชั้นสองนะ จองไว้ชั้นห้าไม่ดูล่ะ เพราะมันมีลิฟต์อ่ะ เป็นไง อยากได้แบบดาดฟ้า เห็นวิวพาโนรามา ทำไมไม่ดู ว่าห้าชั้นมันไม่มีลิฟต์สำหรับใครถ้าอยากได้ที่แบบสเปคแบบ space ของตัวเองมาแล้ว เช็คด้วยว่าถ้าวิวสวยๆ มีลิฟต์ดีกว่า ใช่ไหม ว้าว เล็กกว่าที่คิด สวนสาธารณะซุปเปอร์กิเลนสถาปนิกชื่อว่าปิยะอิงเกล ซึ่งมันเป็น company ของเขาชื่อว่า บี ไอ จี จริงๆแล้วสร้างหลากหลายสถานที่ไม่ว่าจะเป็นแบบตึกใหญ่ๆ ตึกสูง หรือว่าสิ่งที่ทำเพื่อสาธารณประโยชน์แบบนี้ อันนี้คือแบบเป็นเส้นสายที่เขาคิดเอาไว้ แล้วก็มีหลายจุดที่เขาให้นักออกแบบเนี่ยจากทั่วโลกเนี่ยมาช่วยออกแบบตามจุดต่างๆนานาให้คนที่โคเปนเฮเกนเนี่ยมาใช้กันมากขึ้น อย่างเช่นพื้นที่ปั่นจักรยานนี่เป็นเมืองปั่นจักรยานเขาก็เพิ่มพื้นที่การปั่นจักรยานให้เพิ่มแบบอีกร้อยกว่ากิโลเมตรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเพราะว่าอากาศมันก็จะบริสุทธิ์มากขึ้น ไม่มีให้คนมาสูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มที่ แล้วก็คนมาใช้พื้นที่สาธารณะเต็มที่โดยการใช้งานดีไซน์มาเป็นตัวช่วยนี่ไง ต้องยอมจริงๆ Inspection fee issue และอยู่ดีก็ไปถ่ายซุปเปอร์กิเลนพอถ่ายเสร็จก็เดินกลับมาที่จุดเดิมว่าเอ๊ะจุดนี้คุ้นๆ <laughs> จุดที่โดนลงรถบัสพร้อมพี่ตั้มพี่ตำรวจพี่ตำรวจเดินแบบตัวลอยตาลอยว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ก็เป็นประสบการณ์ครับผม ว่าถ้าใครมาครั้งหน้า จุดเล็กๆน้อยๆขึ้นไปเมืองที่น่าอยู่ที่สุดเนี่ยเขาก็มีความเป๊ะแล้วก็มี standard ในวิถีชีวิตของเขาเหมือนกัน
บ้านเฮา
อุ้ยอุ้ย ขึ้นรถบัสครั้งแรกโคเปนโดนรวบเลย
มันเป็นการขึ้น
ขอบคุณ
เยี่ยมมาก
รถบัสที่แพงที่สุดในโลก
Merry Christmas
ขอบคุณมาก รอบที่สองของโคเปนเฮเกนในการขึ้นรถบัส สวยจริง สวยจัด โบสถ์กรุนวิก ใครจะคิดว่าสร้างมา สองร้อย กว่าปีแล้ว สร้างด้วยกัน ยี่สิบ ปีนะที่เนี่ย สร้างด้วยพ่อกับลูก พ่อ สิบ ปี ลูก สิบ ปี ผสมผสาน สองศิลปะไว้ ศิลปะที่แบบ expressionist สวยงามตามจินตนาการ ก็คือมีความโค้ง ความเหลี่ยม ผสมกับโกธิกเป็นพันปีแล้วอะที่เป็นเสาโกธิกโรมันอย่างเงี้ย มันมินิมอลตั้งแต่ สองร้อย กว่าปีที่แล้วอะตอนนี้เขาดับไฟแล้ว ถ้าพูดถึงงาน detail ในตัวโบสถ์เนี่ย คือเข้ามาได้เรียบง่าย แต่ทรงพลังมาก และสร้างมา สองร้อย กว่าปีเนี่ยนะ อิฐทุกก้อน detail ของเก้าอี้ ที่เก้าอี้สำหรับโบสถ์โดยเฉพาะที่มันมีที่วางตรงข้างหลังเก้าอี้ รวมถึงงานที่มันล้อมาตั้งแต่ข้างหน้า การทำ layer ของอิฐอะที่การเข้ามุมต่างๆนะที่แบบมี layer ตรงซุ้มโค้งที่มี detail ตอนเข้ามุมทุกอย่างเลยแทนที่เป็นเสาเรื่อยๆแต่มีหยักๆอะ หยักๆแทบจะทุกเสาแทบจะทุกโค้ง ถึงว่าทุกวันนี้ทุกคนยังมาเช็คอินดูงานออกแบบที่ Grundtvig Church ตรงนี้อยู่เลย เขายังใช้งานเป็นปกติอยู่ ตอนที่เราเข้ามาเขาปิดนะ เพราะว่าเขาจัดงานแต่งงานอยู่หมดเวลาแล้ว ไปเช็คอินที่อื่นต่อ คนชอบดีไซน์ต้องชอบที่นี่ครับ นี่คือ Design Museum เดนมาร์ก เราจะมาแชร์เรื่อง chair ถ้าใครรู้สึกว่ามันมี iconic chair ของเดนมาร์กเป็น Danish chair เนี่ย ที่เนี่ยเขาบอกว่ามันมีหลาย ๆ แบบให้ได้เห็นกันเลยเพราะว่าต้นตำรับมันอยู่ที่นี่ ประการด่านแรกก็โชว์ให้เห็นเรื่อง chair เลยคือเรื่องเก้าอี้ นี่ format ต่าง ๆ นานาเนี่ยนะ ชอบตรงนี้ขายของกันก่อน คนชอบดีไซน์ก็แบบอยากจะได้แผ่นเนี้ยกลับบ้านเพราะว่ามันมีการันตี Design Museum เดนมาร์กอยู่ แค่มีประดับบ้านก็เท่แล้วไหมเตรียมขนของกลับได้เลยเพราะอยากได้หมด นี่มีโปสการ์ดหนึ่งร้อยบาท อันเล็กห้าสิบบาท อันใหญ่หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ดูเห็นดีไซเนอร์ทั้งหมด เห็นงานหนังสือของแบบเนี่ยแต่ละคนเห็นไหมใครเป็นคนชอบงานออกแบบนะ โดนตกแน่ๆ ตั้งแต่ยังไม่เข้า exhibition อะ six oh six The S A S House and the Work of Arne Jacobsen นี่คือโรงแรมที่เราจะไปพัก และเราได้ไปดูห้องนี้ไงเรา เราจะพาไปชมข้างหน้า ยังคงเก็บดีไซน์ในตำนานไว้อยู่ ดูดูมันโชว์ให้เราดูเมื่อวานแล้วนะลูกตา คือยังไม่ได้มีเก้าอี้อย่างเดียวนะ มันก็จะมีงานอย่างอื่นด้วย ที่แบบใช้ของเหลือใช้แล้วก็มาทำเป็นงาน art เหมือนแบบเพื่อ sustain นะ คือเขาจะคิดว่าปัญหาทุกวันนี้ที่มันเศษผ้าต่างๆนานาและสุดท้ายมันจะไปสู่อนาคตได้ไง ถ้ามันถูกเป็นขยะอย่างเงี้ย มาถึงโซนเก้าอี้แล้ว โซนแรกคือเก่าจริงๆ antique แล้วอะปี หนึ่งพันแปดร้อย ก็ประมาณ สองร้อย กว่าปีแล้ว ดูขาที่ขาโค้งมาอย่างเงี้ย round back support เพื่อให้ support หลัง ว้าว นี่คือโซนแบบ antique เก่าจริงๆ เฮ้ย เป็นไปได้ไงอะทำไมอะ
อะไรอ่ะ
antique ในสมัยก่อนอะ
อ๋อ
ดู นี่ก็เป็นนวัตกรรมแห่งอดีตที่เราก็ยังว้าวอยู่เลยอะ นี่คือฟอร์มของเก้าอี้ เขาจะบอกข้างล่างเลยนี่คือมองเห็นเรื่องไม้แต่วัสดุแต่เป็นโครงสร้างฟังก์ชัน
Production
ใช่ อันนี้ออร์แกนิกจริงๆว่ามันคือเอาทำแบบเนี้ย มันทำอะไรได้บ้างในเรื่องของฟอร์ม ส่วนนี้คือเป็นป๊อปที่มันมันตอบโจทย์ฟังก์ชันได้นั่งก็ได้ อันนี้คือคอนเซ็ปต์เราหยิบของที่มันเหลือใช้อะเป็นเก้าอี้นั่งได้หรือเปล่า นี่คือเรื่องของ chair และเรื่องของฟอร์ม นี่ก็ดูเก้าอี้ไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อกี้ก่อนจะชมแบบเก้าอี้อ่ะ มันมีคำแบบเท่ๆของฟินจู เก้าอี้มันไม่ใช่เป็น product ที่จะไปวางเพื่อความสวยงาม ในแบบ space อื่นๆ มันคือมีฟอร์ม แล้วก็ความสวยงามในตัวของมันเอง ให้ได้เห็นงานแบบเก้าอี้ที่มันหลากหลายมากเลย แล้วก็เห็นแบบงานดีไซเนอร์ที่เราเคยติดตามมาหลายครั้ง มันคือมันไม่ใช่แค่ product อ่ะ มันคือสภาพแวดล้อมในช่วงเวลานั้น ทุกวันนี้มันก็ยัง timeless อยู่ มันก็ยังเป็นอะไรที่มันป๊อปขึ้นมาอยู่ คนก็ยังใช้อยู่ ป๊อปพอมาแล้วครับ นี่คืองานแบบ pop culture วางตรงไหนก็โดดเด่น ไม่ว่าจะห้องแบบไหน จริงๆเป็นคนชอบแบบงาน pop culture มาก มันจะเป็นอะไรที่ป๊อป และเป็นงานที่เหมือนเป็นงานศิลปะ Art Installation แค่วางไว้ในพื้นที่เรียบๆ มันก็โดดเด่นขึ้นมาได้ เขาเลยเรียกว่า pop culture No วันนี้คือวันแดงเดือดที่อยู่ที่โคเปนกะว่าความฝันคือมาดูแดงเดือดที่เมืองนอก เอ็ม ยู เอฟ ซี Red Army เป็นร้านของผีแดงแมนยู แล้วเราเชียร์อะไรลิเวอร์พูลมาแล้วเมื่อกี้หลุดมาจากที่ได้ ตอนนี้เจอแล้ว สาวกลิเวอร์พูลโคตรดี กว้างใหญ่กว่าเยอะ มาได้แล้ว นี่คือบรรยากาศการเชียร์บอลที่โคเปนเฮเกนครับผมเสมอครับ ศูนย์ศูนย์ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็ฟินแล้ว ได้มาบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง แล้วก็ได้มาเจอบาร์ลิเวอร์พูลดี แล้วก็ฟิน มาลุยกันต่อ
Exchange on the right hand side. And therefore.
เข้าใจยังว่าเขารออะไร พวกเราก็ เอ๊ะหยุดเรือทำไมนะ อ๋อเขาหยุดเรือเพื่อ รอยิงปืนใหญ่ทัวร์เรือที่นี่เซอร์ไพรส์ นั่งเรือหรือนั่ง transportation ที่เขาแนะนำว่ามี route ไหนบ้าง ทำให้รู้ก่อนว่า เส้นทางไหนที่มันควรไปบ้างในโคเปนเฮเกน ถ้าอยากจะเปิดการเดินทางง่ายๆ ใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมงในการขึ้นก็ได้นะ ชมท่าเรือมันสงบมาก ไม่เคยเจอ space นี้ที่ไหนมาก่อนในชีวิตเลย ยังชิลก็ดูดิ boat tour แบบยังใกล้อะ
เฮ้ย
นี่
บ้าน
บ้านอยู่ใต้เรือ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ใต้เรือ แล้วก็เมื่อกี้จัดแสงโคตรชิลเลย
Over the
ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมง ถ้าจะมาควรจะมารอบสามโมง สองโมง จะดีเพราะว่าแสงกำลังมีอยู่ แต่ที่จะพูดก็คือว่าการออกแบบพอดีมาก สร้างเรือมาโดยเฉพาะให้มันพอดีกับอุโมงค์สุดๆ เห็นปะ การออกแบบเรือคือคิดมาแล้วว่าจุกี่คนต้องพอดีกับอุโมงค์เนี้ย ซึ่งเป็นจุดที่แบบเขาต้องคิดมาแล้ว ในการทำ boat tour นี่คือ boat tour ถ้าคุณจะมาคนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่มันมีเรือส่วนตัวเป็น private นะชื่อ Go Boat ราคาคนละ สองพันห้าร้อย เขาคิดต่อหัว แต่น่าชิลกว่า อีกหนึ่งร้านเฟอร์ อีกแบรนด์หนึ่งที่เรียบและเก๋มาก หลายๆ คนอาจจะรู้จักกัน ชื่อว่า Hay Hay House Copenhagen ตามมาสเปค ฮอคอน Hello Welcome.
He's he's sometimes on the streets when people see him, people recognize him as the Hay Dog.
Hey dog.
Yeah.
<laughs> Hay House has a hey dog.
Yeah.
น่ารักมากเลยอ่ะ คือเขาดูทำให้มันเป็นบ้านจริงๆอ่ะ ร้านของตกแต่งบ้านมันก็ต้องอย่างเงี้ย ให้มันรู้สึกเหมือนบ้าน แล้วก็มีเนี่ยน้องหมา คนที่พาเรามาก็คือคนที่แบบคุมที่นี่นะ แล้วก็เขาพาพามาชมออฟฟิศเลยอ่ะ workspace ของเขาอ่ะ น่ารักมาก โอเค นี่คือ workspace ของเขาของ Hay House มีจุด meeting จุดนัดคุยงานต่างๆ nice มาก น่ารักมาก โดยที่ นัดเท่านั้น ขึ้นขึ้นมาข้างบนชั้น ห้า เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นแบบอีกหนึ่งพื้นที่อีกหนึ่ง space ใน house ของเขาที่จะมาเล่นโยคะกันก็ได้ จะมาพิลาทิสกันก็ได้ห้อยโหนลงมา แล้วก็อาจจะเป็นคาเฟ่ในเร็วๆนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีการจัดแบบติ้งหรือจัดสังสรรค์เนี่ยซึ่งเขาก็บอกว่าในล่าสุดก็เตรียมตัวไว้สำหรับงานคริสต์มาสของเขานี่ตรงนี้ ซึ่งเพิ่งสร้างมา สอง ปีเท่านั้นใหม่แต่ว่าทำให้มันดูเก่า แล้วก็ น่าอยู่ homey cozy นั่นเองอ่ะมันดูแล้วแบบ cozy น่าอยู่น่าพักผ่อนมากเลยอ่ะโทนสีเป็นไม้สีอ่อน เพิ่มโครงสร้างให้มันดูเป็นไม้ให้มันเป็นแบบ log house หรือเป็น cabin house อะไรเงี้ยโดยที่ใช้ความเป็นเฮเข้ามาคือความสนุกในการใช้ material เนี่ยก็จะใช้ตัวพวกสแตนเลสเนี่ยให้ตัวเงาๆเข้ามาตัดกับความอบอุ่นของไม้ให้มันดู modern ขึ้นหน่อย ว้าวมาก โอ้ยได้ขึ้นมาดูแบบนี้นี่คือตึกของเขาจริงๆอะตึกเฮโอ้ชอบแบรนด์นี้มากเขาพาชมแบบน่ารักแล้วก็ส่งพลังบวกมาก manifest มากๆให้ไปทางแต่ง And
What's that mean of hey?
It's actually, it's just the last name of the founders. And they're so smart because it's very catchy, right? Like, it's like,
อือฮึ Hey
hey.
แค่นั้นเลยเนี่ย
<laughs>
Thank you.
Oh, I'm so glad.
Thank you.
Okay. <laughs> And enjoy the burgers later.
Thank you.
Thank you so much.
Festive มาก เหมือนเขาส่งพลังบวก พลังแห่งความ Danish มาก ๆ เลย เพราะว่าปรัชญาในการใช้ชีวิตของชาวเดนมาร์กอะ hygge หรือ hygge ความสุขนิยม อบอุ่นในหัวใจ ทุกอย่างมันคือ house จริง ๆอะข้างบนขนาด meeting room ของเขา เขาก็ทำให้มันรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในบ้าน ขนาดมี Hay Dog อะมันรู้สึกว่าอยู่ในบ้านจริง ๆ ทุกอย่างที่เขาเลือกมาของ Hay House อะเขาต้องการหากึ่งกลางอะไม่ว่าทั้งราคาได้ด้วย ดีไซน์ได้ด้วย แล้วก็มีเรื่องราวด้วย เพราะเขากำเนิดแบรนด์มาในปี สองพันสอง ใช่ไหมจุดยืนหรือมันมีcharacter ของเขาอะเท่าที่สัมผัสได้มันคืออะไรที่เป็น something new อะไรที่มันใหม่ๆ ให้มันรู้สึกว่ามีความหลากหลายขึ้น สดใหม่มากขึ้นในทุกวัน แล้วก็มีตัวเลือกที่มากขึ้น โดยที่ราคายังสามารถจับต้องได้อยู่ ไปดูว่ามันมีอะไรใหม่ๆใน Hay House บ้างครับ น่ารัก สี่พัน บาท มันจะมีความละมุนละม่อม โค้งมนไปหมดเลย อยากจะไปจัดวางแล้วมันแบบเอ้ยดูละมุนอะดีไซน์แค่ถังขยะ แล้วมาจากกระดาษ แต่แค่ทำสีให้มันแตกต่างกันไป สีครีม สีเทา สีแดงข้างในเขียวคริสต์มาสเลย สุดท้ายการออกแบบทำให้มันเรียบง่ายที่สุด พับเก็บง่ายๆ งานสไตล์เฮก็คืองานที่ทั้งดีไซน์ดีด้วยแบบสมัยใหม่ แล้วก็ตอบโจทย์ฟังก์ชันการใช้งานนี่สามารถใส่ได้แล้วก็ราคาก็จับต้องได้ด้วย เอ๊จับซะหน่อย จับไปแล้ว นี่คือ สี่สิบ โครนใช่ไหม ก็ สองร้อย บาท เติมล้อซะหน่อย ผมว่าก็ได้งานดีไซน์ที่คุณดีไซน์แบบสนุกด้วย ก็ สองพัน กว่าบาท
ต้องบินมาซื้อถึงเดนมาร์กเลยไหมครับ
ไม่ต้องบินซื้อถึงเดนมาร์ก เพราะว่าที่ไทยก็มีช็อปเหมือนกันนะ North Republic ตรงตึก Racket Club สุขุมวิท สี่สิบเก้า ครับ ลองแวะไปดูแล้วกันนะครับ เข้ามา Hay House ที่โคเปนเนี่ยนะ มันเหมือนบ้านจริงๆ คือพื้นก็เป็นพื้นไม้ กำแพงสีขาว สไตล์แบบ Danish ให้มันดูแบบเรียบง่าย มันรู้สึกว่าบ้าน cozy cozy คือบ้านที่อยู่สบาย นอกจากพื้นไม้แล้วยังมีบันไดไม้ ที่อยู่กลางเฮเฮาส์ทุกอย่างลงตัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบโซนชิ้นใหญ่ ซึ่งเป็นโซฟา เป็นเก้าอี้ เป็นโต๊ะ เป็นโคมไฟ ทางฝั่งนู้นก็เป็นของกระจุกกระจิกเล็กๆ ไปจัดบ้าน แล้วก็เป็นของที่เป็นไอคอนของเฮอยู่แล้ว ที่เขาขายได้ประจำอยู่แล้ว ก็จะไปรวมอยู่ตรงนั้น จัดโซนนิ่งสีของแต่ละโซนเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเข้ามาแล้วไม่เบื่อ สนุกกับการช้อปปิ้งในเฮเฮาส์ เฮ้ มาเดนมาร์กก็ต้องมาถ่ายกับนางเงือก ถึงโคเปนเฮเกนแล้ว เอาไม่ใช่ใช่ป่ะ นี่คนละนางเงือกกันที่จริงนางเงือกอีกจุดหนึ่งที่คนแบบมาต่อคิวถ่ายรูปคืออยู่ตรงนู้นเลย แต่ตรงนี้ก็คือเมืองท่า แล้วก็อยู่ที่โซนของตึก Black Diamond หอสมุดประจำโคเปนเฮเกนที่เป็นสถานที่ Public ที่ใครจะมาก็ได้ แล้วคนก็จะมาแบบชิลๆกันตอนเสร็จงานเนี่ย แล้วตรงโน้นที่เราอยากจะไปก็คือ Danish Architecture Center ตั้งท่าแล้วมันลมแรงเหลือเกิน เอ้ย ไปเข้าข้างในดีกว่า อีกหนึ่งความใฝ่ฝันมาถึงแล้วนี่คือเรื่องแห่งสถาปัตยกรรม ซึ่งเขายืนยันแล้วว่าโคเปนเฮเกนเป็น World Capital of Architecture สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบหก ตรงนี้วงกลมตรงนี้จะเห็นหมดเลยว่านี่คือเมืองโคเปนเฮเกน แล้วเขาก็จะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกนว่ามีสถานที่เกี่ยวกับงานออกแบบหรืองานดีไซน์ที่ไหนบ้าง แล้วมันเร็วมาก อาจจะน้ำหนักตัวด้วย แล้วก็เอนตัวไปข้างหลัง แล้วก็ปล่อยไปเลยสบายๆ แล้วก็ เฮ้ย ทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย โอ้ย สนุก ฉะนั้น must เลย Danish Architecture Center Copenhagen must come เดินมาเรื่อยๆ ถึงแล้ว Round Tower ไปดูซิว่าเราจะเห็นวิวห้องพักไหม แล้วก็ข้างบนเนี่ย จะเห็นวิวโคเปนเฮเกนได้กว้างขนาดไหน รู้เปล่าว่าเขาจะเดินเวลาเท่าไหร่ สิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่ เขาก็เดินสวนสนามโชว์ไง นักท่องเที่ยวอ่ะ เขาก็จะมารอดูในช่วงเวลาประมาณเนี้ย สิบเอ็ดโมงครึ่ง มาแล้ว มาแล้ว เราเป็นนักท่องเที่ยวหนึ่งแล้ว มาเช็คอิน
ต้องเดินตามด้วยต้องเดินตามด้วย
การเดินสวนสนามแล้ว ตามด้วยเดินตามไปเนี่ยเราขึ้นที่ Round House ตรงนี้ สมเป็น Round Tower นี่ออกแบบไว้ตั้งประมาณ สามสี่ร้อยปีแล้ว ตรงนี้ไม่ได้เป็นบันไดนะ แต่เป็นแบบทางเดินวนเป็นแบบ round จริงๆอะ round แปลว่ากลมอะไรเงี้ยความยาวที่เช็คมา สองร้อยเก้า เมตร ขึ้นไปข้างบน ความสูง สามสิบหก เมตร ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นิทรรศการต่างๆ ตามแบบ ระหว่างชั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าที่เห็นก็คือต้องขึ้นมาบน top แล้วก็เห็นยอดวิวของ โคเปนเฮเกน สูงยอดจริง แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะเห็นการวางผังเมือง ของโคเปนเฮเกน การวางผังเมืองในการในเรื่องของ ดูแลรักษาตึกเก่าๆด้วยแล้วก็สร้างสรรค์ ตึกหรืออินโนเวชันใหม่ๆว้าวมากซึ่งมาถึงเนี้ยถือว่าคุ้มมาก ห้องพักเราอยู่นี่ นี่ครับหน้าต่างของห้องนอนเราครับ นี่ครับห้องนอนอีกห้องนึงครับห้องนอนอยู่ใต้หลังคาครับ ถ้าพูดถึงเดินไปเล่นๆเดินไปเรื่อยๆในโคเปนเฮเกนก็ต้องมีนิดหนึ่งนี่นี่นี่ร้านฮอทดอกกับไส้กรอกสไตล์ Danish ดี โอ พี อืมระหว่างทางก็ต้องแวะคือปกติคนชอบกินฮอทดอกขนมปังนุ่มใช่ไหมอันนี้ขนมปังแบบกรอบนอกมัสตาร์ดไม่เผ็ดมากไส้กรอกอร่อยแตงกวาดองไม่ปรี๊ดเกินไปนี่คือ ดี โอ พี Danish Favorite นี่ สี่สิบสอง โครนเท่ากับประมาณสองร้อยบาทเยี่ยมพออาหารแล้วก็ขาดเครื่องดื่มไม่ได้มันต้องกินคล็อก นี่จากอาหารก็เป็นเครื่องดื่มร่างกายมันหนาวเติมความอบอุ่นหน่อยเมื่อกี้เขาเรียกกล็อกก็คือไวน์อุ่นกินแล้วมันก็เพิ่มความอบอุ่นในร่างกายแล้วก็เดินแบบชิวๆได้ ร้อน
เปิดฝาไหมคะ
สี่สิบเก้าโครนก็ สองร้อยห้าสิบบาท โอเค
สองแก้วได้ไวน์ขวดหนึ่งเลยนะ
อ่าอืมให้มัน festive บรรยากาศที่เราจะมีเวลาอุ่นไวน์ที่ไหนมาสเปคนี่ มีความสุข มีคนสีไวโอลินไประหว่างทางในโคเปนตอนนี้อยู่แถว Stork Fountain ซึ่งก็เป็นใจกลางเมืองร้านแบรนด์เนมมี local brand คาเฟ่จะรวมอยู่ตรงนี้หมดเลยให้ซึมซับว่านี่คือเมืองที่ น่าอยู่เป็นอันดับต้นๆของโลกพอมาสัมผัสแล้วก็ก็ใช่จริงๆแหละคือเมืองมันน่าอยู่อ่ะ เดินไปตรงไหนก็ ออกแบบตกแต่งดีไปหมดผู้คนก็น่ารักคือเขาออกแบบเมืองมาเพื่อให้คนได้ใช้ชีวิตจริงๆ
นี่คือ local brand
อันนี้ อ่ะไม่งั้นเดี๋ยวแวะไปช้อปปิ้งก่อน <laughs> ว้าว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 ได้มาเห็นอีกหนึ่งสถาปัตยกรรมของเดนมาร์กในโคเปนเฮเกนอีกแล้ว Den Blå Planet หรือว่า The Blue Planet ครับ Aquarium ของโคเปนเฮเกนนั่นเองที่นี่คือใหญ่ที่สุดของยุโรปตอนเหนือเลยในแถบสแกนเนี่ยอยู่ที่โคเปนเฮเกนตรงนี้แหละมันสวยมันว้าวมากเลยเขาบอกว่าตรงนี้จะมองเห็นเป็นเหมือนคลื่นสีเงินด้วยแผ่นอลูมิเนียมกว่า สามหมื่นสามพัน แผ่นมันท้าทายในเรื่องการออกแบบทั้งโครงสร้างและตัววิศวกรรมเลยแล้วก็พอมองข้างบนนะถ้าแวบขึ้นไปเนี่ยมันจะเห็นเป็นเหมือนทะเลน้ำวนที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็น World Architecture Festival ปี สองพันสิบสาม ได้รางวัลมาด้วยมันก็ว้าวจริงๆแหละพอเห็นแล้วว่าตามมาสเปค โคเปนเฮเกน โคเปนเฮเกน <laughs> must เลยในเรื่องการกิน ชื่อว่าโนมาได้มิชลินสตาร์อันดับหนึ่งสามดาวแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งที่เขาถูกแบบจัดอันดับไว้บนหิ้งอะแต่ว่าหัวหนึ่งสองหมื่นห้าพันบาท ไม่ไหว มีตังค์อย่างเดียวกินไม่ได้ มันจองยากมาก ฉะนั้นเขาก็เลยแนะนำว่ามันมีเบอร์เกอร์ของโนมานะ ชื่อว่า พี โอ พี แอล Burger เนี่ยแบรนด์ก็น่ารักดี มาถึงเขาจะมีการสแกน คิว อาร์ code ให้สั่งตามเมนู แล้วก็ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โครน คือสั่งมันมี สาม เมนู มีชีสเบอร์เกอร์ มีเบอร์เกอร์สำหรับเด็ก แล้วก็มีวีแกน เราก็ต้องเลือกชีสเบอร์เกอร์อยู่ อืม อย่างแรกขนมปัง ขนมปังคือผ่าน หอม กรอบแล้วนุ่ม
ไม่มีรสชาติเนื้อ
ก็เป็น texture เนื้อแบบที่มันกินง่ายอ่ะ ยุ่ยๆหายไปเลย ไม่ได้แบบเป็นเนื้อที่แบบเหนียว เหนียวแน่นอะไรเงี้ยเขาคงเลือกมาแล้วอ่ะ
เนื้อเบาๆถ้าเนื้อดัง
เออ เนื้อเบาๆอ่ะ เนื้อ เบอร์เกอร์โนมาก็ถือว่าอร่อย ฟินไหม ต้องมาสัมผัสความฟินเอง มาแล้วครับ ไม่มาถือว่าผิดหมายถึงผิดใจ เพราะอาหารไทยเราก็ต้องมาที่นี่คือบ้านแก้ว หลายๆคนที่จะมาทานอาหารไทยก็ต้องมาที่ร้านนี้ มีกะเพราก็ต้องกินกะเพรา แล้วใส่น้ำมันหอยหน่อยหอม แล้วก็มีฝั่งอีกอย่างแกงเขียวหวาน พูดถึงราคานะ นี่ประมาณ
ก็คือราคาในเมนูอ่ะปกติมันควรเป็นบาท
ประมาณนี้แต่ร้อยยี่สิบห้าห้า ก้อนหกร้อยกว่าบาทกะเพราหมูกรอบแกงเขียวหวานพันหนึ่งอืมอร่อย หอม ดี ไม่เสียเวลาไปเล่นสวนสนุก เดี๋ยวไปทิวอลี่ต่อ เติมพลังเรียบร้อยแล้ว กิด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 บรรยากาศให้มันคริสต์มาสแล้วก็ festive ที่สุด และที่ทำให้มันบรรยากาศคริสต์มาสที่สุดก็คือสวนสนุก ที่นี่คือสวนสนุกทิวอลี่ ที่นี่อยู่ใจกลางโคเปนเฮเกนเลยครับ ขอบของสวนสนุกก็คือติดถนนนี่แหละ แล้วมันก็สร้างความสนุกได้อยู่กลางเมือง มีหลากหลายเครื่องเล่นมาก แต่บรรยากาศข้างในแบบโอ้โห แสงไฟจัดมาถ่ายรูปก็สวย เครื่องเล่นก็น่าเล่น แล้วก็บรรยากาศมันแบบคริสต์มาสสุดๆอ่ะ มีรอยยิ้มมา happy ที่สุดเลย โฮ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  เป็นเครื่องเล่นที่ชอบที่สุดแล้วมันที่สุดแล้ว แค่เรารู้สึกว่าเรา warp เวลาได้อะมันเหมือนอย่างนั้นเลยอะฟืบฟืบดึงกระชากตอนสุดท้ายแบบเฮ้ยมันจบท้ายด้วยการหมุนตีลังกาโคตรมันตอนแบบเฮ้ยมาคนเดียวไม่เสียวหรอกมันหนาว มันไม่หนาวกายหรอกแต่มันหนาวใจโอ้โห ถ้ามาเล่นกับคนนิวนะกิ๊ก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 
คุณนิวเขาเล่นเหรอ
ทำไปท้องก็ไม่แน่ เพลินเพลิน คริสต์มาส